ครับวันนี้เรามาดูการติดตั้งสวิตช์พานานะครับแบบฝัง บล็อกเดียวมี2สวิตช์นะครับ2สวิตช์บล็อกเดียว สายแดงก็คือสายหลอดนะครับที่จะไปหาดวงโคมนะครับ1หลอด2หลอดนะครับ สายน้ำตาลก็คือสายลายนะครับที่เขากำหนดตามมาตรฐานการไฟฟ้าสายสีน้ำตาลคือสายที่มีไฟนะครับ สายสีฟ้าก็คือสาย neutral ก็คือสายศูนย์ไม่มีไฟนะครับ สายเขียวก็คือสายกาวนะครับคือ สายกาวก็คือสายดินนั่นแหละครับ ปลั๊ก3ขา สายกาวสาย neutral สายลายนะครับ ทีนี้บล็อกนี้เราจะใช้แค่2สวิตช์ก็คือ สายหลอด2หลอดนะครับแล้วก็สาย ลายสายสีฟ้าที่มีไฟ2สายนี้เราก็พับไว้นะครับเก็บไว้เราไม่ต้องใช้แล้วก็พันหัวไว้กดเข้าไปจัดระเบียบให้มันอยู่ข้างใน นะครับ ทีนี้เรามาเตรียม สวิตช์กันนะครับ ครับแล้วก็มาดูการขั้นตอนการประกอบนะครับประกอบสวิตช์2ตัวนะครับในบล็อกเดียวกันในหน้ากากเดียวกันนะครับทีนี้เราเตรียมหน้ากาก2ช่องมาเลยนะครับหน้ากากพานายี่ห้อพานานะครับพานาโซนิกนะครับ2ช่องก็คือช่องที่1ช่องที่2สวิตช์ที่1สวิตช์ที่2นะครับ แล้วก็แกะออกมาอย่างเงี้ยครับ ข้างในก็จะเป็นโล่งๆกว้างๆโล่งๆนะครับ ทีนี้เรามาดูสวิตช์กันนะครับสวิตช์พานาสมาก็รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ฮิตที่สุดนะครับกำลังที่ใช้กันในท้องตลาดทั่วไป นะครับรุ่นนี้ถือว่าโอเคที่สุดแล้วพานานะครับพานาโซนิก ทีนี้เราจะมาประกอบกันนะครับ ก็จับขึ้นมาแล้วก็เอาไอ้สวิตช์เนี่ยใส่เข้าไปข้างในเนี่ย แล้วก็กดเข้าไปตามเขี้ยวเขาที่ตามล็อกอะครับซ้ายสุดนะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้ใส่ซ้ายสุดนี่ใส่ขวาสุดนะครับก็กดเข้าไป ก็ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีด้านหนึ่งข้างบนก็จะมีตัว มี2รูนะครับข้างล่างจะมี2รูเนี่ย2รูซ้าย2รูขวาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราประกอบกันประกอบสายก็คือการเชื่อมต่อระหว่างสวิตช์กับ สวิตช์แรกกับสวิตช์ที่2เราจะเชื่อมกันนะครับก็เอาสายไฟอะครับสายสีน้ำตาลนะมันเป็นสายลายครับ ตัดให้มันพอดีกันกับไอ้ช่องรูระหว่างสวิตช์นะครับมันจะมีรูอยู่เราเชื่อมต่อกัน เดี๋ยวตัดให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับรูแรกอะรูแรกของสวิตช์ที่1รูแรกของสวิตช์ที่2นะครับแล้วก็ตัดให้พอประมาณให้มันพอได้พอดี นะครับ ก็พับงอนะครับ พับงอให้ตั้งฉาก ทีนี้เราก็เอาสายที่เราปอกปลายสายไว้แล้วจิ้มเข้าไปในรูแรกของสวิตช์ที่1ก่อน แล้วก็จิ้มเข้าไปในรูแรกของสวิตช์ที่2ครับ คือการเชื่อมต่อเมน ต่อไฟหาสวิตช์แรกไปหาสวิตช์ที่2ครับ เนี่ยครับก็ได้ละ คือการเชื่อมต่อดูด้านหน้าก็คือ ไฟด้านนี้เชื่อมหาไฟด้านนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้ละสวิตช์2ตัวในหน้ากาก2ช่องในหน้ากากเดียวนะครับบล็อกเดียวกัน ครับ นี่คือการประกอบเรียบร้อยละคือสวิตช์ที่1สวิตช์ที่2นะครับนี่ก็การประกอบคือสายลาย แล้ว ใช้สายสีน้ำตาลนะสัญลักษณ์ของการไฟฟ้าก็คือเป็นสายที่ต้องเป็นสายลายสายไฟนะครับ ก็เชื่อมต่อรูที่2ของ สวิตช์ที่1มาหารูแรกของสวิตช์ที่2นะครับก็คือ การเชื่อมต่อไฟนะครับก็ ง่ายๆครับง่ายๆทุกคนทำได้นะครับถ้าฝึกนิดนึง ขั้นตอนต่อไปคือเรามาใส่สายกันนะครับที่บล็อกนะครับที่บล็อกไปดูกันเลย ครับ เราเตรียมสวิตช์หน้ากากเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูต่อว่าการเสียบสายก็คือเอาสายลายที่เป็นสายสีน้ำตาลเนี่ยครับก็มาเสียบ ในรูแรกของสวิตช์ที่1ก็ได้สวิตช์ที่2ก็ได้ครับเสียบไปเลยคือการเชื่อมต่อนะครับ จากสวิตช์แรกไปหาสวิตช์ที่2นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือสายสีแดงก็คือหลอดที่1นะครับก็เสียบรูด้านล่างของสายลาย สวิตช์ที่1นะครับ แล้วเส้นที่2สวิตช์ที่2ก็คือสายสีแดงหลอดที่2นะครับก็มาเชื่อมกับ ก็มาเสียบไอ้สวิตช์ที่2ด้านล่างนะครับด้านล่างของสายลาย เสียบเลยเสียบไปแน่นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะล็อกในตัวอยู่แล้ว รุ่นนี้เป็นสวิตช์ที่ล็อกในตัวครับเหนียว แน่นไม่ใช่เหนียวครับแน่น ไม่เหมือนสมัย รุ่นพานารุ่นก่อนๆหรือว่ารุ่นพันไอเนชั่นแนลรุ่นก่อนต้องใช้สกรูขันน็อตนะครับ พอเราเสียบปุ๊บ เราก็หันมาดูเนี่ยครับก็เป็น2สวิตช์ละ พอเรากดสวิตช์แรกก็จะติดละ กดสวิตช์ที่2ก็ติดละก็คือ ปิดเปิด2สวิตช์2ดวงโคมครับ แล้วก็วิธีการใส่ก็พับสาย ให้มันเป็นระเบียบนิดนึงก็ดันเข้าไป นี่ครับ แล้วก็หาสกรูมาขันนะครับ หาสกรูขัน สกรูประมาณนิ้วนึงก็ได้ ขันเลยนะครับขันตามรูของหน้ากากนี่แหละครับ มันจะมีรูบล็อกอยู่ข้างในมันจะตรงกันพอดีนะครับ ขันเข้าไปรูที่2ซ้ายมือ ขันให้ตึงมือไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งแน่นเพราะว่าเราต้องเอาระดับน้ำมาวัดความ balance ความนั่นอีกทีหนึ่ง เท่าไม่เท่ากันอีกทีถ้าเอียงแล้วมันไม่สวยนะครับ เนี่ยวางงี้ครับ มันเอียงซ้ายนิดนึงแล้วก็ เทาะด้านซ้ายลงนิดนึง เนี่ยระดับเนี้ยพอดีครับ ขันให้แน่นขันให้ตึงมือพอนะครับขันให้ตึงมือพอ เนี่ยโอเค หลังจากที่เราขันน็อตเสร็จแล้วก็เอาหน้ากาก2ช่องมาใส่เลยนะครับ ครอบไปเลยเราดูตัวหนังสือนิดนึงตัวหนังสืออยู่ข้างล่างก็คือจริงๆแล้วมันถ้ามันเราใส่ผิดด้านหรือว่ามันจะไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันจะมีรูอยู่มีช่องที่เป็นตัวล็อกอยู่นะครับ กดออกไปเลย เสียงดังป๊อกนี้ถือว่าโอเค นี่ครับขั้นตอนการใส่สวิตช์ฝังแบบ2สวิตช์นะครับในบล็อกเดียวกันปิดเปิดได้2สวิตช์ปิดเปิดได้2ดวงโคมนะครับ โอเคครับก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอน บล็อกอื่นต่อไปนะครับ ครับสำหรับบล็อกนี้มันจะเป็นสาย หลอด สวิตช์ดวงหนึ่งแล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ ใน1บล็อกเนี่ยมันจะใส่สวิตช์1สวิตช์นะครับซึ่ง แล้วก็ปลั๊กกาวได้1ตัวเท่ากับว่า ตรงนี้มันจะมีสายอยู่4เส้นนะครับ เส้นแรกก็คือสายสีแดงก็คือสายลายนะครับสายหลอดนะครับ1หลอดนะครับ และอีก3เส้นก็คือสายสีน้ำตาลก็คือสายลายนะครับสายที่มีไฟนะครับ เส้นที่2ก็คือสายน้ำเงินนี่คือสีฟ้านี่ก็คือสายนิวตันสายที่ไม่มีไฟนะครับ และสายที่3คือสายสีเขียวก็คือสายกาวนะครับสายกาวก็คือสายดินนั่นนะครับ ทีนี้เราจะมาเตรียมกันนะครับเตรียมสวิตช์1กับปลั๊กกาว1ในบล็อกเดียวกันนะครับ ครับเราก็มาดูกันนะครับที่จะใส่หน้ากาก2x4 ถ้าก็มีสวิตช์1กับปลั๊กกาวอีก1นะครับ ในบล็อกเดียวกันน่ะก็จะมีตัวเปิดก็คือเปิดดวงโคมหรือเปิดหลอดไฟได้1สวิตช์แล้วก็ปลั๊กเสียบเต้า รับ3ขาก็คือสาย ที่มีกาวปลั๊ก3ขาที่มีกาวนะครับก็คือสาย ปลั๊กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นปลั๊ก3ขาที่มีกาวนะครับเพราะว่ามันจะเป็น รุ่นใหม่ที่เขาใช้สายกาวคือกันไฟรั่วไฟช็อตไฟอะไรที่มันจะต้องใช้สายดิน นะครับใช้สายดินแล้วก็ให้ไฟวิ่งลงกาวนะครับ แทนที่จะใช้ตัวเราเป็นตัวผ่าน ไฟลงดินนะครับไฟผ่านเราลงดินเราก็ใช้เป็น สายกาวนี่แหละครับเป็นสายที่ทำให้สายไฟไหลลงดินโดยไม่ได้ผ่านตัวเรานะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังกันว่าการต่อจะเป็นไง เราเอาปลั๊กกาวมาใส่อยู่ด้านขวา ด้านซ้ายครับด้านซ้ายก็คือ ให้สวิตช์อยู่ด้านขวาเพราะให้มันห่างจากตัวระหว่างปลั๊กอะครับระหว่างรูของขาเสียบเนี่ย ให้มันห่างจากสวิตช์ก็คือเราต้องเอา ด้านที่มีรูเนี่ย มาอยู่ด้านซ้ายนะครับไม่งั้นมันเวลาเราจะเสียบปลั๊กอะมันก็จะไปทับกับไอ้ตัวสวิตช์นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ก็คือเราจะเอาสายลายอ่ะคือสายสีน้ำตาลมาพ่วงกับไอ้รูข้างบนของสวิตช์นะครับ มาเข้ากับไอ้ตัว รูปลั๊กไฟที่เป็นสายลายที่เขาเขียนกำกับไว้ตัว L นะครับตัวเนี้ยตัว L ข้างบนเนี่ยครับเห็นตัว L ไหมฮะ L ก็คือสายที่มีไฟนะครับ การเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อเฉพาะสายลายอย่างเดียวนะครับเพราะว่า สายอื่น สวิตช์เขาจะใช้แค่สายหลอดนะครับไม่ได้ใช้สายนิวตันไม่ได้ใช้สายกาวนะครับ ครับการเตรียมก็ ง่ายๆครับง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูการใส่ที่บล็อกกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมสวิตช์1ปลั๊กกาว1ใส่หน้ากากเดียวกันแล้วเรามาดูตรงที่บล็อกเลยนะครับบล็อกก็จะมี อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ ตรงนี้จะมีสวิตช์1แล้วก็ปลั๊กกาวเดี่ยว1นะครับ สวิตช์ก็คือสายสีแดงนะครับสายหลอดนะครับสีแดงนะครับ สายไฟก็คือสายสีน้ำตาลก็คือสายลายนะครับ สายสีฟ้าก็คือสายนิวตันนะครับที่ต้องใช้กับปลั๊กไฟแล้วก็สายกาวคือสายสีเขียว ทีนี้มาตัดให้มัน ประมาณนี้ครับตัดก็ประมาณนี้ ถ้าไม่ตัดมันจะเข้าบล็อกลำบากเพราะว่าบล็อกมันค่อนข้างจะแคบนะครับ แล้วก็ปอกหัวนิดนึง ประมาณ6 มิลนะครับ ปอกให้เท่ากัน ทั้ง4เส้นเลยนะครับ หลังจากปอกเสร็จนะครับเราก็มาดูกัน ทีนี้1สวิตช์กับอีก1ปลั๊กกาวเดียวนะครับ มาดูด้านหลังกัน ตรงนี้เป็นลายนะครับเราก็เอาสายสีแดงที่เป็นหลอดอะมาใส่ตรงที่หลอดตรงสวิตช์นะครับใส่รูล่างนะครับรูล่าง เสียบไปเลย แล้วก็สายลายก็คือเราต้องมาเสียบที่ปลั๊กไฟที่มันเชื่อมต่อไปหาสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ข้างบนสุดเนี่ยที่เขามีสัญลักษณ์ว่าตัว L นะครับ แล้วสายสีฟ้าก็คือสายนิวตันก็คือใส่ข้างล่างที่ตรงข้ามกับสายลายคือ สายนิวตันคืออยู่ข้างล่างที่มีตัว N อยู่นะครับ และสายสีเขียวคือสายกาวก็ใส่ด้านตรงกลางที่มีสัญลักษณ์ก้นหอย เสียบเรียบร้อยตัวนี้จะล็อกในตัวจะแน่นนะครับรุ่นนี้จะแน่นมาก ไม่ต้องขันสกรูไม่มีสกรูให้ขันนะครับ ก็กลับมาด้านหน้าแล้วก็พับสายนะครับ พับสายให้มันดูดีแล้วก็กดเข้าไปนะครับอย่างเงี้ย ครับก็หาสกรูมาขัน ก็ขันเลยจับขันเลยนะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะช่างเขากรีดบล็อกไว้หลวมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องมา โป๊กันให้สนิทให้มันแนบอีกนิดนึงนะครับ หลังจากขันสกรูเสร็จแล้วก็เอาระดับน้ำมาทาบดูให้มันเสมอกันนะครับให้มันได้ระดับ ถ้าไม่ได้ก็ปรับเอา แล้วก็หลังจากระดับน้ำได้แล้วก็ขันให้แน่นเลย นี่ก็เสร็จขั้นตอนของการ ประกอบสวิตช์นะครับสวิตช์1แล้วก็ปลั๊กกาวเดี่ยว1นะครับ ไอ้ที่รูเนี่ยคือเราต้องใช้ยิปซัมหรือปูนมาอุดนะครับเพราะว่าช่างปูนเขากรีดบล็อกให้เรารู้สึกว่าจะกว้างไปนิดนึงนะครับนี่คือหน้างานจริงนะครับหน้างานจริงของ งานฝังนะครับฝังท่อร้อยสายนะครับใช้สาย TW สายเดี่ยวนะครับงานฝังท่อนะครับ ก็มีแค่นี้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู บล็อกอื่นต่อไปนะครับ